เรียกทรัพย์ แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา นะโมพุทธายะนะมาปะทาจะภากสะสัมปติชามินาสังสิโมภุมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวนิมหาปันโดมหาลาภูภวมิอามังอุตตมอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระคูนายังเนี่ยพุทธสะพุทธสวะโหมอุอาอุมะมาเอหิโมมะอาคาชายะอาคาจาหินามาปะทาจะภากสะนะวนนะเวียนนะสตินะสเตียนนะเวียนมาละมุนะจะอาคาชายะอาคาจาเห็นตวาทาโมมาพุทธาตมากุโมสุนสูนะยุกับมุตายลือลือลือพุทโธละรวยธรรมโมละรวยสังโฆละรวยทั้งเงินรวยทั้งทองรวยทั้งข้าวของไหลมาเทมานะชาลิติอิกะวิติสวาสุสุสวาหิสัมพุทธาปิยปะอาปามัจจุปะทิมาสาอังคุนโมทายะนะถอดโมถอนพุทธคอนทาเลื่อนยะเลือดออกจากร่างกายนะศูนย์โมศูนย์ศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์อะศูนย์อุศูนย์อิศูนย์ศูนย์ปานศูนย์ไฟสุดอัปปีร้อยแปดศูนย์อุปสรรคปัญหาในการงานหรือการเงินเรื่องความรักนะมาปะทาจาปากสะนะถอดโมถอนพุทธคอนทาเลือดยะเลือดออกจากร่างกายนะศูนย์โมศูนย์พุทศูนย์ห้าศูนย์ยะศูนย์อะศูนย์อุศูนย์อิศูนย์ศูนย์ปานศูนย์ไฟศูนย์อัปปีร้อยแปดศูนย์อุปสรรคปัญหาเรื่องการงานหรือการเงินเรื่องความรักนะมาปะทาจะภากษาทาพาเท่าพาสังโฆปุสัพพะพะปุสัพปุโรสุวิสนาสโมทบังเกิดเป็นวาสนาบารมีโมบังเกิดเป็นวาสนาพุทธบังเกิดเป็นวาสนาบังเกิดปยะบังเกิดเป็นวาสนาบารมีสัมมาสัมพุทโธนะโมทายะพุทโธละรวยพระโมละรวยสังโฆรวยทั้งนั่งรวยทั้งยืนรวยทั้งหลับรวยทั้งตื่นรวยทั้งคืนรวยทั้งวันสารพัดจะรวยนะมาปะทะนิมือคือปัจจุบันลือ